สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะ พามาชมต้น cherry blossom เป็นชนิดที่ออกดอกก่อนเพื่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นดอกสีชมพูเนาะ สีชมพูค่อนข้างเข้ม แล้วก็ดอกเขาจะย้อยๆนะคะ ไม่บานขึ้นข้างบน ดอกไม่ใหญ่มาก เขาจะออกอช่วงเดือนนี้แหละ สิงหาคมเนาะ แล้วก็จะเป็น เป็นรุ่นรุ่นแรกนะคะที่ที่ออกก่อนเพื่อนนะคะ ค่ะ นี่หนึ่งต้นนะ แล้วก็ ค่ะ นี่อีกหนึ่งต้นค่ะ ในซอยที่บ้านค่ะ ก็จะมีเขาปลูกไว้ที่เอ่อแล้วแต่นะคะ ไปเจอตามสวนเอ่อสวนสาธารณะก็มีค่ะ เขาเขาออกก่อนแล้วเขาก็จะจะร่วงก่อนเนาะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ พามาชมก็สดชื่นดีนะคะทุกคนนะ cherry blossom ค่ะ ดอกเล็กๆ น่ารัก ค่ะ ออกมาออก <laughs> เดินออกกำลังกายค่ะทุกคน <laughs> อากาศดีดีค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ <laughs> วันนี้วันหยุดมาออกกำลังกาย ก็เลย ถ่ายให้เพื่อนๆชม ขอให้มีความสุขนะคะทุกคน ชมดอกไม้สวยๆ cherry blossom ค่ะเราจะเดินลงไปในซอย เนี่ย เดินออกกำลังกายไปเรื่อยค่ะ เจอดอกไม้ต้นไม้ก็ถ่ายให้เพื่อนๆชม อันนี้อีกอีกสองสองต้นอะข้างหน้านี้เห็นไหมคะ มันก็จะออกอีกประมาณประมาณเดือนหนึ่งเดือนเนาะหนึ่งเดือน ก็จะออกเลยเขาตัดกิ่งไว้นะคะ ค่ะ อีกพันหนึ่งค่ะ นี่เป็นสีชมพูอ่อน โอเค วันนี้อากาศสดชื่นนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขค่ะ อย่าลืมออกกำลังกายนะคะ วันนี้ลูกชายไปโรงเรียน หลานสาวก็ไปทำงาน เราอยู่บ้านกับน้องเหมียว ก็มาออกกำลังกายในซอยเนาะ เดินไปเรื่อยๆนะทุกคนมันก็จะเป็นเอ่อมาดิวฟาร์มเนาะ อืม นั่นอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นนี้ เนี่ยพันธุ์เดียวกันเลยค่ะ คือเขาออกไว จะเห็นเยอะอยู่ ที่เขาปลูกเอาไว้เนาะเดินข้ามมาโอ้ต้นนี้ดอกเยอะเลยค่ะทุกคน สวยมากเลย เดี๋ยวถ่ายให้ชม อากาศเย็นค่ะวันนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบสอง องศา นี่สวยมากเลย โห บานสะพรั่งเลยทุกคน นี่ชมชมชม สวยไหม โห สวยงามมากมาก สวยงามมากๆ เห็นไหมคะ โห ช่อแต่ละช่อนี่มีแต่ช่อใหญ่ๆ น่าปลูกไว้เหมือนกันนะเนี่ย น่าปลูกไว้หน้าบ้าน สวยมากเลย โอเค ขอบคุณนะคะ นี่มาฝั่งนี้ ชมฝั่งนี้ สวยสวยสวย ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นก็ได้ชม อุ๊ย มีเจ้านกน้อยด้วย กำลังกินเกสร อุ๊ย เจ้านกน้อย อุ๊ย น่ารัก ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ถ่ายกับดอกไม้กันพี่น้อง เห็นดอกไม้บ่ได้ คนไม่สวยแต่ดูดอกไม้ ดอก โอ้ย หมวกกระปิดหน้า ขอบคุณนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ Have a nice day ค่ะ Bye.